วิธีดูประวัติการสั่งซื้อของใน Lazada สามารถกดตามคลิปนี้แบบง่ายๆได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่ Lazada เข้ามาแล้วกดปุ่มบัญชีทางด้านขวาล่าง จากนั้นให้กดดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถดูประวัติว่าเราเคยสั่งสินค้าชิ้นไหนบ้างใน Lazada เข้ามาเช็คในหน้านี้ได้เลยครับ และเวลาที่เราอยากจะเช็คตามสถานะของสินค้า ก็สามารถมาเช็คข้างบนตรงนี้ได้นะครับ สินค้าไหนที่ต้องชำระเงิน สินค้าที่ต้องจัดส่ง สินค้าที่ต้องได้รับ และรอการรีวิว สามารถมาเช็คตามหัวข้อได้เลยครับ รวมไปถึงถ้าเรากดเข้ามาที่สินค้า เราก็มาเช็คการขนส่งได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าที่เราสั่งซื้อไปนั้นถึงไหนแล้ว เพื่อนๆนะครับ สามารถเข้ามาเช็คในหน้านี้แบบง่ายๆได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ